89น็อกจนได้กับหน้าของซีเจร่วมด้วยช่วยกันยิงครับแล้วขับรถไดเข้ามาแบบนี้เลย
โอ้ย โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ยหาย2
หลังท้าย
แปลกๆหาย3แปลก
บันเทิงยังไงอีย่าคนท้ายอีย่าซาเปาเก็บสี่ไหมซาเปาหลังกล่องหลังถังเฮ้ย
เอาหลังแจมไปลำเบาเก็บได้ฝั่งของเข้ากล้องน็อกเลยครับแล้วแชงพีไนตี้ตรงนี้ครับ
โอ้ย วู้
double kill
ยังไงต่อนี้ดึกมีเป็นเซนเนสของชิบิลิตไปแล้วลากยาวมาเรียบร้อยครับตรงนี้เซมอนทีได้นะของยูคิวไปแล้วรอมาขึ้นมาใหม่เรียบร้อยมาแล้วอ่ะฟินเทไปหา
อุ้ย นี่ไงโอ
นี่แกขับ้จังรถอ่ะโดนไปดิ
ตัวค้ำให้ฮงวนิกเปิดมาด้านหน้าแต่ว่าคิดเห็นก่อนยิงใจไปตอนนี้กลายเป็นว่าเหลือแค่ 2 แล้วด้านซ้ายคิดสวยครับทีมแฟดยังไม่ได้แต้มเลยนะคะตรงนี้ดึกมีหัวสามฟันมีไปได้แล้วแต่ต่อเลยหรือไม่สุดแล้วจุดเรียบร้อยหลายตาย
โอ้โหคิด รถจะระเบิดแล้วครับโดนตีกระบอก
เอาดิ
ตรงนี้ต้องลงต้องเรียบร้อย
เรียบร้อยคนเดียวเราเห็นตำแหน่งมาก่อนแต่เอ็ดดี้เปิดเฮชช็อตเฮ้ยเราเข้ามา
ตัวใกล้เลลิกเจ็บมากหลังแตกเรียบร้อยครับผมโอ้โหแล้วบุรีรัมย์แบบนี้อีอารีนาตัด เนตมาได้ยินเสียง ทามมิ่งมันเสียงแฟดป๊อปมาวิ่งขวาไปแล้วตองเจ็ดไม่รู้นี่ไงหลังแตกหนึ่งลากมาสองเลยครับแฟดของแท้ ลงจัดระเบิดโดนด้วยครับผมสองลูกเดตอยกับฮิแมสระเบิดลูกนี้เหลือจะเชื่อ
เต็มหน้าเลยครับผมแรงเจอเอ็กแต่ก่อนหนึ่งมาเบลมอนได้ไปหนึ่งเบลมอนมา
โอ้
สองเลย
สองน็อกเลยครับผมจังหวะ
เลยไม่ต้องสนใจคะแนนหรอก
อันนี้เชื่อว่าอย่างนั้นนะนักแข่งบางทีเขาบอกว่าเขาไม่ได้มองตรงนั้นเลยแต่ตรงนี้สวยมากค่ะเอ็ดดี้เปิด
อุ้ย วินมาโยกหน้าโยกหลังอยู่มาตามมาดูได้ของแรงเจอเอ็กไปแล้วไปได้ของบุกกี้สวยกันรี
อุ้ย
โอ้
บอน
ย
บุกกี้
ถ้าเข้าหลังทางทีดีอาจจะเป็นเรื่องดีนะคะแต่ตรงนี้อัดด้วยแพทฟอร์ปิดงานคอลี่
เรียบ โอ้โห ขึ้นมาแล้วเจอจับหนึ่ง
เฮ้ยได้เปล่ากดลง
อีกนัดเดียว
โอ้ย
ตายแล้วตายแล้วดักคอมาเข้าคิวหนึ่ง
ยิงเลยมั่วไป
หนึ่ง
ทันเฟอร์สอง
โอ
สองโอ้โห้
โอ้ ย
ย
กลางวงก็ต้องตั้งรับหลายทางหน่อยครับแล้วโอ้โหเนี่ยลูกนี้คง
โอ้โห
ส่วนมาจาก6 7 8 9คอลี่ไปตัดมาเป็นมาคัสเอาและ1-1หรือเปล่าวินกับ
อ้าว
อ้าวใครคน
ทีดีทีเรียบร้อย
โอ้โห
คะแนนจะไปคั่วอยู่กับทางด้านของฟอเรสนะ ไหลมาตรงนี้ก่อนครับฮิปไปรอฮิปรอฮิปรอนี่ไงไม่ขึ้นสุด
เนี่ย อีกเนอะ
เรียบร้อย
เอ็ดดี้ครับผม